lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับซีรีส์เลือกไม่ได้เราเลือกให้ patch สองจุดหก ของ Honkai Star Rail นี้ เปิดใครดีกับตู้กาชาที่รวมตัวสุดโกงเข้ามาอีกแล้วนะผมบอกเลยช่วงนี้เกม Star Rail นี่คือกะเอาผู้เล่นตายมากๆ ไม่รู้ว่าทำยอดก่อนปีใหม่หรืออะไรหรือเปล่า เพราะว่าหลาย patch ติดกันแล้วนะครับ ตั้งแต่ สองจุดห้า เนี่ย โอ้โหขนตัวละครลงตู้แบบกะเอาตายตู้แรกสับไปสี่ตัว และตอนนี้ patch สองจุดเจ็ด ก็ปล่อย Deep Marketing ออกมาแล้ว โอ้โหบอกเลยว่าฮือฮากันทั้งบ้านทั้งเมือง มีแต่ตัวละครที่คนรออยู่มาเช่นซันเดย์เป็นต้นนะ และ สองจุดหก ก็ไม่แพ้กันคือไม่ให้พักสัก patch เดียวนะฮะ คือจับตัวโกงมาลงตู้พร้อมกันก็คือ Acheron และ Aventurine นะ rerun มาทั้งคู่เลย เป็นตัว damage และตัวโล่ที่โกงสุดในเกมตอนนี้ ใครไม่มีส่วนตัวนี้เนี่ยคิดหนักแน่นอน แล้วยังไม่พอมี Dan Heng ร่างมังกร rerun มาอีก และตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่า Rappa ด้วยนะครับที่ดูความสามารถแล้วเนี่ยก็ดูไม่น้อยหน้า ดี พี เอส ตัวไหนในเกมเลย เพียงแต่ว่าโดนบีบประกบกับตัวละครตัวอื่นหนักหนาสาหัสขนาดนี้ โอ้โหดูแล้วสงสาร Rappa เลยนะอย่างไรก็ตามวันนี้ถ้าใครเลือกไม่ได้ ซึ่งก็หูดูเลือกยากพอสมควร เราเลือกให้นะครับแล้วก็มาฟังเหตุผลกันได้ในท้ายคลิปเลย ก็มารอดูกันได้ แต่ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้กันก่อน แล้วฝากกด subscribe ช่องเราก่อนเพจถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ LINE Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ โอเค เรามาคุยถึง skill คร่าวๆ แต่ละตัวเหมือนเดิมกันดีกว่า เริ่มที่ตัวแรกคือ Rappa นั่นเองนะตู้ครึ่งแรกนะครับ เป็นตัวละครใหม่นะ เป็นสาวแรปเปอร์ที่มี skill สีฉูดฉาด เป็นตัวละครตำแหน่ง ดี พี เอส ธาตุจินภาพ part ปัญญานะครับ แล้วก็แน่นอน part ปัญญาจุดเด่นก็คือ skill หมู่ที่ damage มอนทุกตัวพร้อมกันนั่นเอง ซึ่งความพิเศษของ Rappa เนี่ยจะเป็นตัวปัญญาที่เป็นสายเบรกนั่นเองนะ จะเรียกว่า Firefly V สอง ยังได้เลย คือ Firefly เนี่ยเป็นสายทำลายล้างนะคือมันจะได้สูงสุดประมาณ สาม เป้า แต่ว่า Rappa เนี่ยคือโอ้โหได้ทั้งยวงนะ ทีมนี่คือใช้ทีมเดียวกันเป๊ะ แถมมีความสามารถตีแบบไม่สนจุดอ่อนมอนด้วย โอ้โหเป็นไง คือหลังๆนี่ไม่ต้องนะ อะไรอะจัดทีมตรงหัวธาตุมอนเนี่ย ตัว damage ตัวใหม่ๆนี่คือจัดไปได้หมดเลยนะ อยากเล่นก็คือจัดไปเลยนะฮะ เรามาเริ่มดู skill กันที่เทคนิคก่อนเลยนะ ก็คือเมื่อกดใช้เทคนิคปุ๊บ Rappa เนี่ยจะมีสถานะชื่อกราฟฟิตี้ แล้วจะพุ่งไปด้านหน้าอย่างรวดเร็ว แล้วโจมตีศัตรูที่ขวางทาง โดยเหมือนจะมาวาดรูปได้ด้วยนะจากตัวอย่างนะ แล้วเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ภายใต้สถานะนี้เนี่ย Rappa จะลดการทนทานของศัตรูโดยเพิกเฉยต่อประเภทของจุดอ่อน อันนี้จะคล้ายๆเทคนิคของ Silver Wolf นะ skill ต่อสู้ไม่มีอะไรมากคือสร้าง damage จินภาพกับศัตรูทั้งหมดแค่นั้นเลยนะ แต่ทีนี้ความพิเศษอยู่ที่ท่าไม้ตายนั่นเอง เนื่องจากหลังกดใช้ท่าไม้ตายเนี่ย Rappa จะเข้าสู่สถานะใหม่คือประสานมือ พร้อมกับจะได้รับไอตัว stack ที่ชื่อว่าหมึกหลากสีมาจำนวนหนึ่ง เพื่อจะปล่อยนิงกู Demon เบนเพทัลเบลดโอ้โห หรือคือการโจมตีแบบพิเศษจากท่าไม้ตายนั่นเองนะ โดยหลังจากกดใช้ท่าไม้ตายเนี่ย Rappa จะโจมตีได้สามครั้งด้วยกัน ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองจะโดนมอนแค่สามตัว ครั้งสุดท้ายจะโดนมอนทั้งหมด และมีความขี้โกงเพิ่มขึ้นอีกคือในสถานะประสานมือเนี่ย Rappa จะมีการเพิ่มประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนมากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็คล้ายไฟฟลายเนาะ แล้วก็สามารถลดความทนทานหมายถึงไอ้ทำลายจุดอ่อนได้อะถึงแม้ศัตรูจะไม่มีจุดอ่อนจินภาพก็ตาม อันนี้ก็คล้ายไฟฟลายเช่นกันแต่ไฟฟลายจะเป็นการแปะจุดอ่อนไฟไปเลย แต่นี้เนี่ยจะคล้ายกับ Acheron มากกว่าในในส่วนนี้นะ ก็คือ Acheron ก็ปาดมอนแล้วก็ลดไอตัวแถบขาวได้ โดยไม่สนท่าเช่นกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ และสุดท้ายความดีงามของท่าไม้ตายอันนี้ก็คือ ตอนใช้จะมีการเปลี่ยนมุมมองเป็นแบบบุคคลที่หนึ่งด้วยนะ ซึ่งแปลกใหม่แล้วก็ดูสร้างสรรค์มากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ย Rappa ก็เป็นตัวละครจินภาพ ปัญญาที่น่าสนใจคือ damage หมู่เด่นมากๆ แล้วก็ดูเล่นง่ายมากโดยคือ skill ไม่มีอะไรเลยกดกดทำ damage ไป แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องดูตัวคูณ damage ในเกมอีกทีว่าจะดีแค่ไหน เพราะว่าตัว part ปัญญาหลายๆตัวเนี่ย damage ก็จะเบามากๆ แต่คิดว่า Rappa เนี่ยไม่น่าเป็นแบบนั้นมั้งนะ เพราะฉะนั้น ไอ ดี ไหนที่ขาดตัว damage อยู่เนี่ย Rappa ก็คือน่าจะพอใช้ได้ แล้วก็แน่นอนตัวประเภทนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์เป็นพิเศษในโหมด Pure Fiction แน่นอน แล้วก็ดูแล้วเนี่ยด้วยความที่มีการทำลายหลอดเบรกได้ดีเนี่ย Rappa ก็น่าจะเก่งในโหมด Apocalyptic Shadow ด้วยนะ และด้วยความที่เล่นทีมเดียวกับ Firefly แทบจะเป๊ะๆเลยเนี่ย เพราะฉะนั้น ไอ ดี ไหนมี Firefly แล้วก็อาจจะดูน่าสนใจน้อยลงนะสำหรับ Rappa นะ แต่ถ้าใครไม่มี Firefly แล้วอวยตัวนี้ด้วยเนี่ย Rappa ก็จะดูน่าเปิดขึ้นมาทันทีเลย ถ้าตัวคูณ damage ไม่น้อยเกินไปเนี่ยบอกเลยตัวนี้ไม่น่าเกลียดแน่นอนนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ Rappa สาวน้อยแรปเปอร์ตัวใหม่ตัวเดียวของเรา ทีนี้อีกตัว ห้า ดาว หนึ่ง ตัวที่ rerun เข้ามาในตู้ครึ่งแรกก็คือ Dan Heng imbibitor lunae หรือร่างมังกรนั่นเองนะตัวละคร damage เช่นกัน ถ้าจินภาพเหมือนกันด้วยนะเหมือน Rappa เลย แต่เป็น part ทำลายล้างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวละครที่ลูกรักหนึ่งตัวของซาเลยก็ว่าได้เพราะ buff แล้ว buff อีกจำได้เลยช่วงหนึ่งเนี่ย tier ของเจ้าโยนจันทราเนี่ยขึ้นไปประมาณ S และสูงสุด S บวกไปเลยนะคือแบบโอ้โหเก่งสุดในเกมเลยนะตอนตัวออกมาใหม่ๆเนี่ยคือแทบทุกอย่างเนี่ยออกมาเพื่ออวยหมดเลยอะแต่หลังจากนั้นน่ะก็มีความร่วงยาวเลยเช่นกันนะแต่ถึงแม้จะร่วงไปบ้างเนี่ยด้วยความเป็นลูกรักของเกมนี้เนี่ยทั้ง เอ็ม โอ ซี ทั้ง Apocalyptic Shadow หลังๆมาเนี่ยมีแต่มอนแพ้จินภาพนะเอาจริงไอ้ท่าจินภาพเนี่ยเป็นท่ายอดฮิตเลยคือเปิดมาไว้เนี่ยไม่เสียหายนะได้ใช้แน่ๆนะเพราะมันชอบเอามอนแพ้จินภาพเข้ามาแล้วก็รอบนี้ด้วยนะ patch สองจุดห้าเนี่ยเกมส่งมอนแพ้ธาตุมาให้ตลอด <laughs> และยิ่งมาตู้เดียวกับ Rappa ด้วยคือบอกเลยคอนเทนต์ สองจุดหก ครึ่งแรกเนี่ยก็อวยจินภาพแบบเบิ่มๆแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งจุดเด่นของ Dan Heng ร่างมังกรในฐานะตัว damage ก็คือ skill ต่อสู้ที่สามารถกินแต้ม skill ถึงสามแต้มนั่นเองนะแล้วก็จะแรงมากๆเลยนะแล้วก็ทำให้ตายก็ไม่ได้มีแรงมากคือกดใช้ปุ๊บก็ได้แต้ม skill มาเพิ่มทำให้เอามาสแปมไอตัว skill อัดเต็มสามแต้มได้ต่อก็เป็นตัวละคร damage ที่มีกิมมิคคือการใช้แต้ม skill แบบกินเยอะนะครับซึ่งก็กึ่งๆบังคับว่าต้องมี Sparkle ช่วยด้วยเพราะไอ้ Sparkle เนี่ยเป็นตัว support ที่ก็เข้ามาช่วยเรื่องการ gen แต้ม skill เป็นหลักเลยนั่นเองนะแล้วก็เพิ่ม damage ด้วยมีทุกสิ่งที่เจ้ายนต้องการเพราะฉะนั้นนี่แหละคือผมมองว่าเป็นหนึ่งในข้อจำกัดแรกของเจ้ายนจันทราก็คือค่อนข้างต้องการ Sparkle นะ เคยเอาไปลองเล่นในตี้ที่มันไม่มี Sparkle แต่ลองใส่ตัวอื่นที่สามารถจะพอจะช่วยแต้ม skill เข้ามาได้เนี่ยก็แอบจะลำบากเหมือนกันคือมันไม่ได้อิสระขนาดนั้นคือตัวอื่นแทบจะห้ามกด skill เลยอะอย่างตัวที่เป็นตัว sustain อะไรเงี้ยก็แทบจะบังคับตัวที่ไม่กด skill สักครั้งเช่นหลัวชาหรือ Aventurine เป็นต้นนะถึงจะพอใช้ได้นะถ้าเป็นแบบอย่างฟู่ฉวนมาที่มันต้องแบบนานๆกด skill ทีอะก็สามารถทำให้แต้ม skill ไม่พอในบาง turn ได้เช่นกัน แล้วก็อีกจุดอ่อนหนึ่งของเจ้ายนต์ก็คือเสียเปรียบตัว ดี พี เอส Gen ใหม่ๆตรงที่ว่าไม่สามารถแปะจุดอ่อนเองหรือตีทะลุธาตุอื่นได้ทำให้สามารถเบรกได้แค่มอนจินภาพเท่านั้นคือถ้าเกิดอะโอเคช่วงนี้ content มันอวยแหละมอนแพ้จินภาพเยอะแน่ๆแต่ว่าถ้าเกิดมันผ่านช่วงนี้ไปอะแล้วมอนเริ่มไม่แพ้จินภาพอะมันจะเริ่มสู้ตัวอื่นไม่ค่อยได้แล้วเพราะตัวอื่นเนี่ยถ้าสังเกตอะมันตีได้ทุกธาตุเกือบทุกตัวเลยนะแบบอย่างตั้งแต่ไฟฟลาย Acheron เฟยเชียวหรือแม้แต่ Rappa เนี่ยโอ้โหได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นเสียเปรียบมากๆในเรื่องนี้นะเพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ย ไอ ดี ไหนที่พอมีตัว damage แล้วเนี่ย เจ้ายนเนี่ยอาจจะไม่คุ้มแล้วถ้าไม่ได้อวยที่จะมาเปิดมาแบก ไอ ดี เนี่ยเพราะตัวใหม่มันดีกว่าจริงๆอ่ะและตัวใหม่กว่านี้เนี่ยก็มีแนวโน้มจะดีกว่านี้อีกนะ <laughs> เพราะฉะนั้นใครไม่อวยเนี่ยเอาจริงถ้าตัวนี้เนี่ยก็แนะนำข้ามได้เลยนะ แต่ถ้าใครอวยอ่ะก็ลองดูได้เพราะว่าเพราะอะไรอ่ะผมให้สถานการณ์หนึ่งคือถ้าอนาคตเนี่ยมี support ที่เอามาเล่นกับทีมที่มันต้องใช้แต้ม skill เยอะๆนอกจาก Sparkle เนี่ยอีกสักตัวหนึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นหรือหรือแม้แต่มีตัว sub ดี พี เอส ในตี้เนี้ยเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้ Dan Heng เนี่ยกลับมาได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันยังไม่มีตัว damage ที่เน้นแบบการกินแต้ม skill เยอะขนาดนี้ใน turn เดียวไง เอ๊ะนับชิงเชวยป่ะวะ จบไปกับตู้ครึ่งแรกมากับตู้ครึ่งหลังดีกว่านั่นคือ Acheron นั่นเองนะกับ Aventurine นะผมหนักมากจริงตู้นี้นะเริ่มที่ Acheron ก่อนตัวนี้เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมากเป็นตัวละคร damage ธาตุไฟฟ้า part ลบล้างที่โกงที่สุดในระดับ tier ศูนย์ของเกมนะ <laughs> คือแค่ อี ศูนย์ ก็เก่งมากแล้วนะทำ damage หลักล้านได้ใน เอ็ม โอ ซี เลย เคยมีคนโพสต์ในกลุ่มอยู่ว่าจากที่ไม่เคยผ่าน เอ็ม โอ ซี ดาวเต็มเลยนะพอเปิด Acheron มาใช้เนี่ยผ่านแบบชิวๆได้เลยแค่นี้ก็รู้แล้วว่าตัวเก่งจริงซึ่งจุดเด่นเนี่ย Acheron ก็คือตัวละครที่เน้นการใช้ธรรมตาเป็นหลักโดยการเก็บเกจธรรมตาจากการแปะ debuff ใส่ศัตรูนั่นเองนะฮะหรือศัตรูทำ debuff ใส่กันเองเนี่ยก็นับเช่นกันทำให้ Acheron เนี่ยเก่งผิดปกติกับศัตรูบางประเภทด้วยที่มันสามารถแปะ debuff ใส่เพื่อนมาได้นะ และท่าไม้ตายของ Acheron เนี่ยดีมากนะสามารถตีเข้าทุกท่าด้วยก็เลยเป็นข้อได้เปรียบที่ใหญ่มากเวลาเอาไปเปรียบเทียบกับตัวละคร damage ด้วยกัน เพราะว่าตัวละครทั่วไปเนี่ยสมมติไม่ได้มีอันนี้เนี่ยถ้าเจอมอนที่ไม่ได้แพ้ท่าเนี่ย damage จะหายหวบไปเลยนะ นอกจากความสามารถในการต่อสู้ที่บ้าบอแล้วเทคนิคก็ยังโกงพอกันคือกดฟันมอนปุ๊บมอนหายไปเลย <laughs> ไม่ต้องเข้า phase ต่อสู้โอ้อะไรกันเนี่ยสะดวกสุดๆนะสำหรับสายลงซิมสายเดินแบบบอกเลยว่าสบายมากๆนะครับ เอาตรงไม่เคยคิดว่าเกมแบบนี้จะมีความสามารถอะไรแบบนี้เพราะว่าฟันมอนที่มันควรจะเข้าสู่ phase ต่อสู้อะแล้วมอนหายไปเลยได้นะแต่แน่นอนความโกงขนาดนี้เนี่ยมันก็มาพร้อมเงื่อนไขนิดหน่อยคือมันมีความยุ่งยากในเรื่องการจัดทีม อย่างใน อี ศูนย์ เนี่ยก็คือต้องมีตัวละครลบล้างอีกอย่างน้อยสองตัวถึงจะได้ damage จาก trace แบบเต็มๆนะครับซึ่งถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่ๆตัวละครลบล้างในทีมเนี่ยอาจจะยังมีไม่ครบหรืออาจจะยังปั้นไม่เสร็จก็จะลำบากในเรื่องการจัดทีมได้ แต่ก็สามารถเปิดมาไว้ก่อนได้นะแล้วค่อยปั้นตัวลบล้างตัวอื่นตามๆมาก็ได้เพราะอย่างน้อยก็มาช่วยเดินสำรวจแบบประหยัดเวลาได้ โดยรวม Acheron ตัวนี้เนี่ยคือแน่นอนว่าถ้าเปิดมาแล้วมันมีตี้ของเขาแล้วก็ปั้นได้ดีเนี่ยแบกคอนเทนต์ end game ได้สบายๆเลยนะผ่านได้ทุกอย่างในเกมตอนนี้นะถ้าเกิดมี relic แน่นระดับหนึ่ง crit rate crit damage attack เปอร์เซ็นต์จัดเต็มอย่างเงี้ยจะเก่งมากๆแต่แต่ Acheron เนี่ยสำหรับผมตอนนี้แอบเป็นตัวที่ต้องลงทุนเยอะพอสมควรเพราะมันต้องมีเพื่อน ต้องมีอ่ะไม่อาวุธประจำตัวก็ไอดอลอนอย่างเงี้ยมันต้องมีหนึ่งในสามอย่างนี้เองแล้วสักอย่างหนึ่งคืออ่ะเพื่อนอาวุธประจำตัวแล้วก็ไอดอลอนนะเพื่อนเนี่ยอย่างเช่นเจียวชิวเป็นต้นนะที่ถ้าเปิดมาแล้วเนี่ยจะช่วยยกระดับ Acheron ได้เยอะมากเพราะช่วยเก็บเกรดทำให้ตายเร็วขึ้น ช่วย debuff มอนให้โดน damage แรงและมี buff เพิ่ม damage ถ้าไม่ตายด้วยนะคือเป็นตัวที่ดีที่สุดของ Acheron ตอนนี้เลย ถ้าไม่มีเจียวชิวเนี่ยมันก็จะมีพอ บางตัวสี่ดาวที่แทนได้เช่นเพล่าแต่ว่ามันก็จะเก็บเกรดช้ากว่ามากๆนะหรือบางทีถ้าเราเล่นอย่างเช่นเพล่าซิลวูฟอย่างเงี้ย เวลาเจอมอนหมู่เนี่ยมันก็จะ ดูฝืนๆนิดนึงเพราะว่ามันมีแค่ Acheron ตัวเดียวที่พอจะทำ damage ได้แรงหน่อยแต่ถ้ามีเจียวชิวเข้ามาเนี่ยมอนหมู่มอนเดียวเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะ หรืออ่ะบางไอดีบอกไม่มีเพล่าซิลวูฟเจียวชิวเนี่ยเอาไปเล่นกับแบล็กสวอลและกราฟกาก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับสุดขนาดนั้นแต่ถ้าสมมติอ่ะมอนแพ้ลมแพ้ไฟฟ้าด้วยเงี้ยก็พอใช้ได้นะ แล้วก็อาวุธประจำตัวเนี่ยเป็นอะไรที่ยกระดับ Acheron มากๆรวมถึงเอเดรอนนะ เอเดรอนที่แนะนำของ Acheron เนี่ยที่เขานิยมกันก็คือ อี สอง นั่นเองเพราะสามารถลดจำนวนตัวละครพารับล้างลงได้จากสามตัวในทีมเนี่ยเหลือแค่สองตัวในทีมได้และแถมเมื่อเริ่มต้น turn ของตัวเองเนี่ยจะได้รับฝันมาลายหนึ่งหน่วยด้วยคือเพิ่ม stack เร็วขึ้นอีกคือ อี สอง เนี่ยโอ้โหแบบจัดทีมใหม่ได้ด้วยแถมเก็บ stack ไวขึ้นด้วยนะต้องบอกว่า damage Acheron อี ศูนย์ อี สอง เนี่ยห่างกันอย่างกับฟ้ากับเหว <laughs> สุดจริงบอกเลยแต่ใครอะยังไม่ได้มีเอเดรอนเนี่ยก็สามารถไปเปิดอาวุธประจำตัวก่อนได้แต่นั่นแหละอย่างที่บอกมันเป็นตัวที่แบบยิ่งรวยยิ่งเก่งอะ และตัวละครห้าดาวตัวสุดท้ายของ patch คืออเวนเจอรีนะตัวละคร part อนุรักษ์ท่าจินภาพแผ่นนี้จินภาพสามตัวที่มีความสามารถในการแจกโล่หมุนที่ดีสุดในเกมตอนนี้แล้วนะครับเพราะ skill ต่อสู้เนี่ยแจกโล่ได้ทั้งทีมไม่ต้องรอทำให้ตายเหมือนบางตัว แถมมีพรสวรรค์คือเวลาโดนโจมตีครบเจ็ดครั้งจะปล่อยการโจมตีต่อเนื่องออกมาแถมสามารถเสกโล่แบบ auto ได้ด้วยแล้วก็โล่เนี่ยสามารถยิ่งซ้อนๆกันหนาขึ้นได้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยก็จะมีการสุ่มตัวของ stack พรสวรรค์ หนึ่งถึงเจ็ด หน่วยก็เอาไว้เหมือนกับว่าเพิ่มโล่ขึ้นมาได้ แล้วก็ติด debuff ศัตรูให้โดน damage critical แรงขึ้นได้ด้วยนะครับอเวนจูรีนเนี่ยเรียบง่ายมากคือครบเครื่องสุดๆเสกโล่หมู่ได้ debuff มอนได้พูดให้เห็นภาพง่ายๆตอนนี้อเวนจูรีนเนี่ยเหมือนกับจงหลีของ Genshin เวอร์ชัน Star Rail เลยนะครับมีแล้วเล่นง่ายเล่นสบายไปได้กับทุกทีมทุกคนในเกมยืดหยุ่นสุดๆและแถมไม่ต้องเปิดอะไรเยอะด้วยแค่อเวนจูรีน อี ศูนย์ แล้วก็ยัด light cone สายอนุรักษ์เท่าที่มีใน ไอ ดี ลงไปเนี่ยก็เก่งแล้วนะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกคุณภาพชีวิตที่ดีสุดในเกมตอนนี้เลย และยังดูไม่ได้โดนตัวใหม่มากบด้วยนะในเรื่องของการ save ทีมนะ อ่าพูดมาแล้วครบสี่ตัวเรามาดูลำดับการเปิดจาก lakoi กันดีกว่านะครับก็เท่าที่ฟังมาจากคำอธิบายแต่ละตัวเนี่ยน่าจะพอเดาลำดับได้แล้วนะครับอย่าลืมว่าเราให้คะแนนหลักๆในเรื่องความคุ้มค่าในการใช้งานนะเราตัดเรื่องความอวยออกไปเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นอันดับที่หนึ่งก่อนเลยแล้วกันนะครับเราขอยกให้อเวนเจอรีนั่นเองนะเอาจริงสำหรับผมเนี่ยอเวนเจอรีและ Acheron เนี่ยเป็นหนึ่งร่วมได้เลยแต่ว่าถ้าจะให้เป็นเหมือนกับหนึ่งกับ หนึ่งจุดห้า เนี่ยก็ขอให้อเวนเจอรีมากกว่านิดนึงเพราะว่าตัวมันถูกกว่านะคือ Acheron เนี่ยถ้าเปิดมาตัวเปล่าๆเนี่ย อี ศูนย์ เปล่าๆเลยนะผมรู้สึกว่ามันมันไม่ได้แบบคือมันแรงนะแต่มันอาจจะแบกไม่ได้แบบง่ายขนาดนั้นอ่ะมันอาจจะต้องยังใช้อะไรเพิ่มขึ้นเช่นต้องใช้ทีมที่เข้มข้นขึ้นแต่อย่างอเวนเจอรีนแค่ อี ศูนย์ น่ะแล้วไม่ต้องมีอะไรเลยอ่ะคืออารมณ์เหมือนมัน full option เลยนะคือสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างครบถ้วนในเรื่องของการสร้างโล่แล้วก็ติด debuff มอนต่างๆ ไอ ดี ไหนที่แบบเฮ้ยตัวเซตทีมมันยังไม่ครบอย่างเงี้ยหรือรออเวนเจอรีนอยู่เนี่ยคืออันดับหนึ่งเนี่ยคุ้มแน่นอนนะ ส่วนอันดับ หนึ่งจุดห้า เนี่ยก็ต้องให้ Acheron เพราะว่าเป็นตัว damage ที่โกงสุดในเกม แล้วถ้าเป็น Acheron ที่มีแบบอ่ะสมมติเปิดอาวุธประจำตัว เอส หนึ่ง ด้วยอ่ะก็คือเยี่ยมเลยนะก็จะเป็นอันดับที่หนึ่งแซงอเวนเจอรีนได้เลยนะเอาจริงใครที่เป็น ไอ ดี สายรวยๆหน่อยแบบเติมนิดนึงอ่ะแล้วก็ยังขาดตัว damage ดีๆอยู่อ่ะ Acheron จะเป็นอันดับหนึ่งนะแล้วก็อเวนเจอรีนจะลงไปอยู่อันดับสองนะฮะ เพราะอย่างที่บอกไป Acheron มันเหมาะกับอ่ะ ไอ ดี ที่มีงบนิดหน่อยมีอาวุธประจำตัวจะดีแล้วก็ต้องมีตัวลบล้างอีกสองตัวด้วยนะมีแบบอะไรอะพลังงานเหลือฟาร์ม relic นิดหน่อยเพราะมันต้องคัดของเยอะเหมือนกันเอาจะดีมันก็โปะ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 เข้าไปได้เลยมันยังพอได้แบบนั้นไง อ่ะจบไปสองตัวแรกนะอันนี้คือแบบตู้ rerun ครึ่งหลังอ่ะเก็บเพชรรอได้เลยนะทีเนี้ยอันดับถัดไปอันดับที่สามนะในคลิปนี้ขอยกให้ Rappa แล้วกันเพราะว่าก็เหลือแค่ Rappa กับ Dan Heng เนอะซึ่งสองตัวนี้เนี่ยเทียบง่ายๆตรงๆคือตัวมันคล้ายกันสุดๆไปเลยนะมันเป็นตัว damage จินภาพเหมือนกันแต่ Dan Heng เนี่ยคือตัวเก่านะที่ damage ได้แค่สามตัวนะ <laughs> Rappa คือตัวใหม่ <laughs> ที่เป็นปัญญาคือ damage ได้หมดเลยแถมมีความสามารถในการลดหลอดเบรกแบบไม่สนจุดอ่อนด้วยแถมตัวมันใหม่กว่าด้วยอ่ะแค่นี้ก็คะแนนพุ่งแล้วนะ สำหรับใครขาดตัว damage แล้วมีทีม super break อยู่แล้วบ้างเนี่ยก็คืออย่างน้อยเนี่ยเรามีเนี่ยเรามีนักเดินทางอยู่แล้วอ่ะแล้วก็สมมุติถ้า ไอ ดี ไหนมีโรดเหมยด้วยเนี่ยโอ้โห Rappa นี่คือชนะ Dan Heng เยอะเลยนะครับ สำหรับ Dan Heng สุดท้ายเนี่ยคือสำหรับคนที่อ่ะโอเคอาจจะมองว่ามีไฟฟลายแล้วแต่ว่าอยากได้ตัว damage จินภาพด้วยอะไรเงี้ยก็จะเปิด Dan Heng ได้แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็มองว่า ก็เปิด Rappa ก็ได้ก็บางห้องก็เอา Rappa มาแทนไฟฟลายก็ได้ damage จินภาพแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครอยากได้ตีแยกหรือว่าอยากจะอวย Dan Heng หรือว่ารู้สึกว่ามันจินภาพมันเยอะเหลือเกินมีตัว damage อีกตัวก็ไม่เป็นไรหรือรู้สึกว่าเฮ้ยไอตัว damage ที่กินน้ำซิลเยอะมันน่าสนใจอยากเปิดไว้ก่อนเผื่อมีตัวมาอวยเพิ่มในอนาคตก็สามารถเปิดได้แต่ก็ขอให้ Dan Heng และมังกรเนี่ยอยู่ในอันดับที่สี่ในคลิปนี้นั่นเองนะครับ โอเคก็จบไปสำหรับซีรีส์เลือกไม่ได้เราเลือกให้ใน patch สองจุดหก ของ Star Rail นี้นั่นเองนะก็หวังว่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมกันเอาไปตัดสินใจในการกดเปิดตู้กาชาได้และถ้าอยากได้เพชรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเติมจากร้าน Golden Term Game ผู้สนับสนุนใจดีของเราได้เลยนะครับผมส่วนตัว lakoi เนี่ยก็มองไว้ว่าจะเปิด Aventurine นะเพราะว่า เราหลุด rate ไปเมื่อตู้ครั้งแรกของเขานะแล้วก็เขาดูจะน่าจะเป็นตัว save ทีมที่อยู่อีกสักพักหนึ่งนะแต่เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงเพราะว่าตัวละครที่จะมาใน patch สองจุดเจ็ด เนี่ยก็โอ้โห บอกเลยว่าห้ามใจยากซะเหลือเกินนะดูเหมือนเพชรที่ดองไว้จะพอหรือไม่ขอคำนวณเพชรก่อนนะเพราะแน่นอนเราเป็นสายเติมนิดเดียวนะเราเติมแค่ตัวรายเดือนกับไอตัว Battle Pass นานๆทีนั่นเองสำหรับ Star Rail นะเพราะตอนนี้ ไอ ดี เราก็ค่อนข้างครบแล้วแล้วก็ตามมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรือมีคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย